เคยคิดกันไหมครับว่าทางออกของวิกฤตการณ์ใหญ่ ๆ ในยุคปัจจุบันเนี่ย บางทีมันอาจจะซ่อนอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์เมื่อร้อยกว่าปีก่อนก็ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ปัญหาการขาดแคลนทหารครั้งใหญ่ของกองทัพสหรัฐ จะสามารถหาคำตอบได้จากบทเรียนในอดีตได้จริงหรือเปล่า คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสอง กองทัพบกสหรัฐ พลาดเป้าการรับสมัครทหารใหม่ไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ นั่นหมายความว่ากำลังพลหายไปจากระบบถึง หมื่นห้าพัน นายเลยทีเดียว ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่ากังวลมาก คำถามสำคัญเลยก็คือ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมคนถึงไม่อยากเป็นทหารกันแล้ว นี่คือโจทย์ใหญ่ที่บรรดาผู้นำกองทัพกำลังปวดหัวอย่างหนัก และเราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องมาทำความเข้าใจต้นตอของปัญหากันก่อน ว่าวิกฤตการรับสมัครทหารที่ว่าเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ ทางผู้นำกองทัพเขาวิเคราะห์ออกมาเป็น สาม ช่องว่างหลักๆ เลยครับ ที่กั้นระหว่างกองทัพกับประชาชน หนึ่ง คือช่องว่างด้านความรู้ คือคนทั่วไปแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับชีวิตทหารจริง ๆ เลย สอง คือช่องว่างด้านอัตลักษณ์ คือคนรุ่นใหม่มองไม่เห็นภาพตัวเองไปอยู่ในเครื่องแบบ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือช่องว่างด้านความไว้วางใจ ที่ความเชื่อมั่นของคนที่มีต่อสถาบันทหารมันลดน้อยลงไปเรื่อยๆ แต่ที่มันน่าทึ่งก็คือ สถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในประวัติศาสตร์ครับ แล้วบทเรียนจากอดีตนี่แหละ คือหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์ในวันนี้เลย ลองเทียบกันดูสิครับ ระหว่างอังกฤษในยุควิกตอเรียกับอเมริกายุคปัจจุบัน มันเหมือนกันอย่างกะแกะเลย ทั้งคู่ต้องดูแลผลประโยชน์ทั่วโลกเหมือนกัน เพิ่งผ่านสงครามย่อยๆ มาเหมือนกัน ตลาดแรงงานก็แข่งขันสูงคล้ายๆกัน และที่สำคัญที่สุดคือ ภาพลักษณ์ของทหารในสายตาประชาชนก็ไม่ค่อยจะดีเหมือนกันอีก แล้วคำถามคือ อังกฤษในยุคนั้นเขาแก้เกมนี้ยังไงคำตอบมันอยู่ที่การปฏิรูปครั้งใหญ่ที่เรียกว่าระบบกรมทหาร หรือ the regimental system ครับ หัวใจของระบบนี้มันง่ายนิดเดียวเลยครับ คือการผูกหน่วยทหารเข้ากับท้องถิ่นแบบถาวรไปเลย ลองนึกภาพตามนะครับว่ากรมทหารไม่ได้เป็นแค่หน่วยรบที่ไหนก็ไม่รู้ แต่กลายเป็นเหมือนทีมประจำเมืองของเรา มีศูนย์ฝึก มีที่ตั้งอยู่ในชุมชนทำให้ทหารกับคนในพื้นที่รู้สึกเป็นพวกเดียวกัน เป็นเจ้าของร่วมกัน แน่นอนว่าของแบบนี้มันไม่ได้เสกขึ้นมาในวันเดียวนะครับ มันใช้เวลาเป็น สิบ สิบ ปีเลย เริ่มตั้งแต่การปฏิรูปแคดเวลที่เชื่อมทหารเข้ากับบ้านเกิด จากนั้นการปฏิรูปไชลเดอร์สก็มาตอกย้ำความผูกพันกับท้องถิ่นให้แน่นขึ้นไปอีก แล้วก็ปิดท้ายด้วยการปฏิรูปฮอลเดนส์ที่พัฒนากองทัพให้ทันสมัยพร้อมรบจริง ๆ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ย มันมีด่านใหญ่ที่ต้องทลายให้ได้ก่อนครับ นั่นก็คือการยกเลิกระบบที่นายทหารต้องใช้เงินซื้อตำแหน่งของตัวเอง ซึ่งเป็นธรรมเนียมของพวกชนชั้นสูงที่ทำกันมานานมากแล้ว ดูตัวเลขในตารางนี้สิครับ โอ้โห คือถ้าปรับเป็นค่าเงินปัจจุบันเนี่ย การจะได้เป็นพันโทคนหนึ่งอาจจะต้องจ่ายเงินมากถึง แปดแสน กว่าเหรียญ มันบ้าไปแล้ว การยกเลิกระบบนี้เลยไม่ใช่แค่การปฏิรูปธรรมดา แต่มันคือการปฏิวัติเพื่อให้กองทัพเป็นของคนมีความสามารถจริง ๆ ไม่ใช่คนมีเงิน เพื่อให้เห็นภาพนะครับว่าสังคมตอนนั้นมองทหารแย่ขนาดไหน ลองฟังคำพูดของพ่อคนหนึ่งที่รู้ว่าลูกชายไปสมัครทหารดู ลูกเขาเป็นทหาร เขายอมเห็นลูกนอนในหลุมศพเสียดีกว่า โห นี่คือทัศนคติที่ย่ำแย่มาก ซึ่งเป็นกำแพงที่การปฏิรูปต้องพังมันลงมาให้ได้ และแล้วบทพิสูจน์ของจริงสำหรับระบบใหม่นี้ก็มาถึงครับ เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งระเบิดขึ้น พอสงครามเริ่มปุ๊บ กระแสชาตินิยมก็มาเต็มเลยครับ ชายหนุ่มทั่วเกาะอังกฤษแห่กันไปสมัครเป็นทหาร มันคือการระดมคนครั้งใหญ่แบบที่ประวัติศาสตร์ไม่เคยเจอมาก่อน ใหญ่ซะจนระบบรับสมัครแบบเก่าๆเนี่ยเอาไม่อยู่เลย สอง ล้านกว่าคนครับ สอง ล้านกว่าคน นี่คือจำนวนคนที่สมัครเป็นทหารอาสาแค่ในช่วงแรก ๆ ของสงครามเท่านั้นเอง ลองนึกภาพตามสิครับว่าจะต้องจัดการกับคนจำนวนมหาศาลขนาดนี้ได้ยังไง แล้วกองทัพรับมือยังไงล่ะหรอครับคำตอบก็คือ โครงสร้างของระบบกรมทหารที่วางรากฐานเอาไว้ดีแล้วนั่นเอง มันทำงานเป็นขั้นเป็นตอนเลย หนึ่ง คือ รับสมัครผ่านศูนย์ในท้องถิ่นที่กลายเป็นจุดรวมพลโดยธรรมชาติ สอง คือ จัดหน่วยใหม่ๆ โดยใช้โครงสร้างของกรมเดิมเป็นแม่แบบ และ สาม คือ ฝึกฝนทหารใหม่จำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว เพราะมีแกนนำที่เป็นมืออาชีพอยู่แล้ว คือถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับ บางกรมเนี่ยขยายตัวจากที่มีแค่ สอง กองพัน กลายเป็น สี่สิบ กว่ากองพัน เฮ้ย นั่นมันใหญ่เท่ากับกองพลสมัยใหม่ทั้งกองพลเลยนะครับ นี่คือข้อพิสูจน์เลยว่าระบบนี้มันยืดหยุ่นและขยายตัวได้น่าทึ่งขนาดไหน โอเค เราเห็นแล้วว่าในอดีตมัน work ยังไง ทีนี้กลับมาที่ปัจจุบันกันครับ ว่าเราจะได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้ ไปแก้ปัญหาวิกฤตของกองทัพสหรัฐได้บ้าง จำช่องว่าง สาม อย่างตอนต้นได้ไหมครับ ช่องว่างด้านความรู้ อัตลักษณ์ แล้วก็ความไว้ใจ เรามาดูกันทีละข้อเลยว่าไอเดียแบบอังกฤษเนี่ยมันจะช่วยปิดช่องว่างพวกนี้ได้ยังไง ข้อแรกเลยครับ ช่องว่างด้านความรู้ พอหน่วยทหารกลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน คนในพื้นที่ก็ไม่ได้มองว่าทหารเป็นคนนอกอีกต่อไป เขาคือลูกหลานคือเพื่อนบ้านของเรานี่เอง ความเข้าใจมันก็มาเองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องมีแคมเปญอะไรเลย ต่อมาคือเรื่องอัตลักษณ์ มันง่ายกว่ากันเยอะเลยครับ ที่คนรุ่นใหม่จะจินตนาการตัวเองใส่เครื่องแบบของทีมบ้านเรา แทนที่จะเป็นหน่วยทหารนิรนามที่อยู่ไกลๆ มันมีความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน มีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และสุดท้ายช่องว่างด้านความไว้วางใจครับ การที่ทหารและผู้บังคับบัญชาไม่ได้ย้ายที่บ่อยๆ ได้อยู่ประจำที่เดิมนานขึ้น มันสร้างความผูกพันครับ ทั้งกับเพื่อนทหารด้วยกัน และที่สำคัญคือกับคนในชุมชนด้วย ความไว้ใจมันไม่ได้สร้างกันในวันเดียวนะครับ มันต้องใช้เวลาและความใกล้ชิด มันเลยเป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับว่า หรือทางออกของปัญหากองทัพในยุคดิจิทัล อาจได้ไม่ได้อยู่ที่แอปพลิเคชันใหม่ๆ หรือแคมเปญโฆษณาสุดเจ๋ง แต่อาจจะย้อนกลับไปหาไอเดียที่เรียบง่ายที่สุด แต่ก็อาจจะทรงพลังที่สุด อย่างคำว่า บ้านของเราเองนี่แหละครับ